เปิด 7 คนดังในวงการบันเทิง ตั้งท้องตอนอายุ 40 ประจำปี 2567 เรียกได้ว่าอายุมากแค่ไหนก็ไม่หวั่นร่างกายพร้อมแข็งแรงต้อนรับสมาชิกของบ้าน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลย คนที่ 7 ซีริต้าเจนเซ่นผันตัวเองไปเป็นคุณแม่ full time หลังจากที่มีลูกชายคนแรกอย่างน้องกวิน เป็นแก้วตาดวงใจแล้ว ในปีมะโรงปีนี้ก็ได้ประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องทายาทหมื่นล้านคนที่ 2 ในวัย 43 ปี ต้องบอกเลยว่าซีริต้านั้นแข็งแรงมากทำเอาสามีอย่างไฮโซกรเหมือนจะแพ้ท้องแทน แถมการตั้งท้องในครั้งนี้ก็ได้ลูกสาวสมใจ และแม้ว่ากำลังท้องลูกสาวอยู่ซีริต้าก็สวยวันสวยคืน คนที่ 6 บุ๋มปนัดดา เป็นอีกคนดังที่แข็งแรงและก็ strong มาก พอปีนี้ได้ประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องลูกคนที่ 3 ในวัย 48 ปี และท้องนี้ก็เฉลยแล้วว่าเป็นเพศชาย พร้อมกับตั้งชื่อไว้แล้วว่าน้องอาเธอร์ ที่คล้ายกับชื่อพี่ชายอย่างพี่อเล็กซ์ นอกจากนี้แม่บุ๋มก็ยังพาน้องอาเธอร์ลุยน้ำลุยโคลนอุ้มท้องช่วยเหลือผู้ประสบภัย แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเลยจริงๆ ซึ่งน้องอาเธอร์ก็มีการประกาศคร่าวๆแล้วว่าน่าจะลืมตาดูโลกในเดือนธันวาคมนี้ คนที่ 5 จุ๋ยวรัทยา หลังจากที่ตั้งใจจะมีน้องให้กับพี่พีเจ ถึงแม้ว่าจะมีลูกยาก แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยท้อถอย เดินหน้าจับมือกันสู้ และพยายามกันอย่างเต็มที่ทุกวิถีทาง เรียกได้ว่าการตั้งท้องในครั้งนี้ทุกอย่างมันก็เหมือนปาฏิหาริย์มาก เพราะได้ประกาศข่าวดีว่ามีลูกคนที่ 2 แถมยังได้ลูกสาวสมใจในวัย 41 ปี แถมยังเผยอีกว่าไม่เกิน 4 วีคข้างหน้าก็จะได้เห็นโฉมหน้าลูกสาวแล้ว คนที่ 4 ยุ้ยจีรนันท์เป็นอีกนักแสดงสาวคนดังที่ตั้งใจอยากจะมีลูกมากๆ จนในที่สุดก็ได้มีลูกสาวคนแรกสมใจในวัย 43 ปี หลังจากที่รอคอยลูกคนแรก ทุ่มเทดูแลตัวเองเป็นอย่างดีที่สุดในระหว่างตั้งท้อง จนในที่สุดเดือนเมษายนก็ได้ต้อนรับสมาชิกครอบครัว พร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าน้องพราวตะวัน แถมยังขึ้นแท่นขวัญใจชาวโซเชียล งานนี้ก็ทำเอาหลายคนหลงหัวปักหัวปั๊มในความน่ารักของสาวน้อยคนนี้ คนที่ 3 เดียปิสา นักแสดงสาวจากช่องมากสีที่ได้ประกาศข่าวดีในวันเกิดว่าตั้งท้องลูกคนแรกหลังจากที่แต่งงานกับสามี จนในเดือนเมษายนเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกอย่างน้องบีน่าในวัย 41 ปี ต้องบอกเลยว่ามาตามฤกษ์แบบเป๊ะๆ คนที่ 2 แพทรัณพัฒน์นักร้องสาวคนดังที่หลายคนรู้จักในชื่อว่าแพทวงเคีย ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกหลังจากที่เข้าพิธีแต่งงานกับชีฟแฟนหนุ่มเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อน โดยที่เจ้าตัวนั้นก็ได้ตั้งท้องตอนอายุ 41 ปี เรียกได้ว่าแข็งแรงสุดๆ แถมยังอุ้มท้องขึ้นเวทีด้วยสุดยอดมาก คนที่ 1 นิวนภัสสรที่ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นลูกชายมาให้เชยชมเป็นที่เรียบร้อยในวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา โดยเป็นช่วงที่คุณแม่นิวอายุ 40 ปี ส่วนปัจจุบันตอนนี้ทั้งนิวและก็สามีเห่อลูกหนักมาก แถมภาพใน IG ก็เต็มภาพไปด้วยของน้องสเปซ